มาดูคนเกิดวันอาทิตย์ของวันอังคารที่ สิบสอง กันค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้มีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายเงินมากนิดนึงค่ะ อาจต้องทำให้ปวดหัวบ้างนะคะ แต่เดี๋ยวก็ผ่านไปค่ะ ส่วนเรื่องของการงานในช่วงนี้งานของคุณยุ่งยากมากค่ะ แถมจะไปหวังพึ่งใครกับคนรอบข้างหมดหวังค่ะ ทุกอย่างพยายามทำด้วยตนเองค่ะ ขอให้อดทนอีกไม่นานสถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของการเงิน ถึงคุณจะหาเงินได้เก่งพอที่จะมีรายได้เข้ามาบ้าง แต่รายจ่ายก็มารออยู่เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นต้องคิดดีๆนะคะ ส่วนครอบครัวและคนที่มีคู่รัก รักๆเลิกเลิกกันจนคนรอบข้างงงไปหมดแล้วค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ วันเวลาแห่งการรอกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วค่ะ ดีใจด้วยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ของวันอังคารนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้เหนื่อยนิดนึงค่ะ ขอให้อดทนอีกสักพักนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ที่จะไม่เคยล้มเหลวนะคะ แต่คือคนที่ไม่เคยล้มเลิกในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ จะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ถ้าเราไม่ล้มเลิกซะก่อน ส่วนเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้งานหนักจนทำให้รู้สึกเหนื่อยมาก แต่ขอให้คุณอดทนค่ะ ลุกขึ้นมาสู้อีกสักนิดนึง เพราะว่าโอกาสสำเร็จมีมากค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ เงินทองไหลมาเทมาจากหลากหลายช่องทางจนน่าอิจฉาเลยค่ะ ครอบครัวและคนที่มีคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่กันมารู้ใจกันทุกอย่าง ส่วนคนโสดเนื้อคู่อยู่ไม่ไกลค่ะ เพียงแต่รอให้คุณเปิดใจอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนี้เองค่ะ มาดูคนเกิดวันอังคารของวันนี้กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง วันนี้คุณอาจจะเจอมรสุมชีวิตพัดเข้ามาแบบไม่ยั้งนะคะ ขอให้อดทนอีกสักนิดหนึ่ง เพราะว่าในวันข้างหน้าทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ การงานช่วงนี้ภาระหน้าที่ของคุณหนักเอาเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่างานไหนก็ต้องคอยเข้าไปแก้ปัญหาแก้โจทย์ของงานนั้นๆนะคะ การเงินมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งจะเป็นรายได้จากน้ำพักน้ำแรงไม่ใช่ลาภที่เข้ามาแบบฟุกๆนะคะ ครอบครัวและคนที่มีคู่มีความปรารถนาดีต่อกันเสมอค่ะ ส่วนคนโสดจดจ่ออยู่กับการสร้างเนื้อสร้างตัวจนลืมคิดถึงเรื่องของหัวใจไปเลยค่ะมาดูคนเกิดวันพุธกลางวันกันค่ะ เป็นอย่างไรบ้างในวันนี้ สิ่งที่คุณทุ่มเทอยู่ตอนนี้ไม่ได้สำเร็จได้โดยง่ายนะคะ แต่รับรองได้ว่าท้องฟ้าหลังพายุจะสดใสสวยงามค่ะ สำเร็จค่ะ การงานมีเกณฑ์ที่วางแผนการทำงานใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่บางอย่างนะคะ ซึ่งจะเป็นหนทางที่ดีสำหรับการสร้างรายได้ในระยะยาวค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินช่วงนี้ต้องคิดหน้าคิดหลังในการใช้จ่ายอย่างมากนะคะมีรายจ่ายที่คุณไม่อาจเลี่ยงได้ทยอยเข้ามาไม่ขาดสายค่ะ เรื่องของครอบครัวและคนที่มีคู่และคนรักต่างมีจิตใจที่มั่นคงต่อกัน คนโสดโอกาสดีๆไม่ได้มีเข้ามาบ่อยนะคะ ใครคนนั้นที่คุณเคยฝันถึงเขากำลังจะเข้ามาหาแล้วค่ะ เรามาดูคนเกิดวันพุธกลางคืนของวันนี้กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ก็อยู่ในมุมที่ตัวเองมีความสุขค่ะ ไม่จำเป็นต้องโดดเด่น ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเราก็สุขได้นะคะ การงานช่วงนี้หากเจรจาการค้าอันใดจะสำเร็จสมหวังทุกประการค่ะ แทบจะไม่มีอุปสรรคให้คุณต้องฝ่าฟันเลย ช่วงนี้ดวงดีจริงๆค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเป็นคนที่มีวาสนาการเงินมาแรง ฐานะการเงินเนี่ยค่อยดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แบบว่าฉุดไม่อยู่เลย ตอนนี้รายได้จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ส่วนเรื่องของครอบครัวและคนที่มีคู่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไม่มีเรื่องต้องกังวลกันค่ะ ส่วนคนโสดที่มีคนเข้ามาตอนนี้เรียกว่าไปกันได้ค่ะ มาดูคนเกิดวันพฤหัสบดีกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างวันนี้ ถึงว่าจะเหนื่อยมากแค่ไหนนะคะ วันนี้ก็ขอให้อดทนอีกนิดนึง ในวันที่คุณสำเร็จคุณจะภูมิใจมากที่สุดเลยค่ะ ขอให้อดทนนะคะ ในเรื่องของการงานไปได้เรื่อยๆ ไม่มีอุปสรรค เพียงแต่งานที่ทำอยู่จะต้องออกแรงอย่างเต็มที่เท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของการเงินช่วงนี้หาเงินได้ดีค่ะ รายได้ดี มีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดมือ หากนำไปบริหารจัดการต่อให้ดีนะคะ รับรองว่ากลายเป็นเงินต่อเงินต่อไปได้อีกมากเลยค่ะ ส่วนครอบครัวและคนที่มีคู่ต่างฝ่ายต่างสร้างความก้าวหน้าให้กันและกันนะคะ คนโสดตอนนี้มีคนเข้ามาคุยคนค่อนข้างมาก แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถพิชิตหัวใจคุณได้เลยค่ะ มาดูคนเกิดวันศุกร์นะคะ ในวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง แม้ว่าตอนนี้จะยังเหนื่อย แต่คุณได้เดินทางมาไกลพอสมควรแล้วค่ะ ขอให้อย่าท้อสู้ต่อไปนะคะ เพราะว่าความสำเร็จใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน คนเกิดวันศุกร์จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดี และประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังไว้นะคะ แม้ว่าจะเหนื่อยแต่คุ้มค่ามากค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินกำลังจะมีโอกาสทางการเงินดีๆเข้ามาในชีวิต ขอเพียงให้คุณเปิดใจและทำทุกอย่างให้เต็มที่ รับรองว่าผลลัพธ์ออกมาดีแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องของครอบครัวและคนที่มีคู่จับมือกันอย่างมั่นคง ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนใจเราง่ายๆนะคะ คนโสด โสดแบบเต็มใจค่ะ เพราะในสมองคิดแต่เรื่องของการทำงานไม่คิดที่หาคู่เลย อย่างไรแล้วมองคนรอบๆข้างบ้างนะคะ มาดูคนเกิดวันเสาร์กันค่ะ ขอแนะนำให้คุณหาโอกาสไปทำบุญบริจาคของใช้จำเป็นให้กับคนยากไร้หรือว่าที่กำลังลำบากอยู่ในขณะนี้นะคะ เพราะอานิสงส์เนี่ยจะส่งผลให้หน้าที่การงานก้าวหน้าผ่านพ้นอุปสรรคที่ติดอยู่ตอนนี้ไปได้ค่ะ การงานขอให้คุณเตรียมตัวเอาไว้ เพราะในช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์จะมีงานเข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบอย่างต่อเนื่องค่ะ และแต่ละงานหินหินทั้งนั้นเลยนะคะ แต่อดทนค่ะ ผ่านไปได้นะคะ การเงินรายได้ขึ้นอยู่กับความขยันค่ะ ยิ่งทำมากคุณก็จะยิ่งได้มากค่ะ และควรระวังคนที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์จากคุณด้วยนะคะ ในเรื่องของครอบครัวและคนที่มีคู่ถึงจะไม่สมบูรณ์แบบแต่โดยรวมแล้วถือว่าดีค่ะ คนโสดยังต้องรอต่อไปนะคะ ในตอนนี้ยังต้องโสดต่อไปค่ะ